สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของชาวราศีมังกรนะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณชาวราศีมังกรคือคนที่เกิดเดือนมกราคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีมังกรลัคนาราศีมังกรนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆรับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ เดือนกันยายนแล้วนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ปักแรกเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรนะคะ การงานการเงินความรักเราเริ่มจากการงานนะคะ ปักแรกจะเป็นอย่างไรการงานนะคะ ขอให้ไพ่พรหมญาณอวยพรอวยชัยด้วยนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกพญาราชสีห์นะคะ การเดินทางการสถานการณ์การงานบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้คุณมีชื่อเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้ถ้ามีโอกาสอะไรใหม่ๆ หรือโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณคว้าเอาไว้นะคะ เข้าร่วมแล้วคุณจะมีชื่อเสียง มีความสำเร็จสง่าอย่างราชสีห์ในสายงานนั้นๆนะคะ น่าจะมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามานะคะ เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือว่างานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่เข้ามานะคะไพ่ใบที่2นะคะพระเกตมงคลนะคะ ผู้ใหญ่เมตตาเมตตามหานิยมนะคะ ช่วงนี้งานราชการโดดเด่นหรือการเกี่ยวข้องกับ การต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้จะมีเกณฑ์เดินทางนะคะมีอะไรก็เข้าทางผู้ใหญ่เข้าไว้หรือช่วงนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานะคะ คุณจะเป็นที่รักนะคะ จะมีโชคลาภเรื่องการงานนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ พระโคนนทินะคะ น่าจะมี เกี่ยวกับการเดินทางโดดเด่นอีกแล้วนะคะ งานใดที่ทำก็เป็นงานที่แบบอุทิศตัวอุทิศตนนะคะ ที่ทำนะคะ เหมือนแบบว่าอุทิศตัวให้กับงานรักงานนะคะ ช่วงนี้ก็จะเหนื่อยสักหน่อยกับหน้าที่การงานนะคะ ก็ขอให้คุณ สู้ๆนะคะ ใครรองานอยู่จริงๆมีเกณฑ์จะได้งานนะคะ เพราะว่ามีผู้ใหญ่หรือว่า ในสายงานนั้นๆกำลังตัดสินหรือว่ากำลังมองอยู่นะคะ ว่าจะรับคุณเข้าทำงานหรือเปล่านะคะ ดูแล้วมีเกณฑ์จะได้นะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เทพอังคารนะคะ การลุยกันบูนะคะ ช่วงนี้ต้องขยันสักหน่อยแอคทีฟสักนิด แล้วการงานจะเห็นผลประสบความสำเร็จดังที่คุณไม่คาดคิดนะคะ ขยันเข้าไว้ในช่วงนี้นะคะ เข้าทางผู้ใหญ่แล้วจะดี มีเกณฑ์เกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ แต่คุณก็มีความเหนื่อยแล้วก็วิตกกังวลกับหน้าที่การงานนะคะ เดี๋ยวจะมีสถานการณ์บางอย่างนำคุณสู่งานใหม่ๆ หรือการเดินทางนะคะ นะประมาณนี้นะคะ การเดินทางโดดเด่นมากนะคะ เดินทางแล้วจะดีนะคะ เกี่ยวกับหน้าที่การงาน หรือถ้างานของคุณเกี่ยวกับ การคมนาคมจะดีมากออนไลน์นะคะ สื่อโซเชียลต่างๆก็ดีนะคะ เกี่ยวกับต่างประเทศดึงเข้ามายิ่งไปได้สวยนะคะต่อไปทีนี้เรามาดูการเงิน การเงินจะเป็นอย่างไรในช่วงปักแรกเดือนกันยายนนะคะไพ่ใบแรกนะคะการเงินนะคะเหนื่อยสักหน่อยนะคะมีเงินก็ทุกข์ไม่มีเงินก็ทุกข์เนาะรู้สึกเครียดวิตกกังวลกับการเงินนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะคงเบ้งช่วงนี้จะต้องวางแผนทางการเงินหน่อยนะคะคงเบ้งเลยนะคะอย่างไรแล้วคุณก็จะเอาตัวรอดได้ในเรื่องการเงินนะคะไม่ว่าเงินนั้นมันจะไปในทิศทางไหนหรือมีอุปสรรคทางการใช้เงินนะคะเกณฑ์เดินทางขึ้นมาอีกแล้วนะคะเกณฑ์การเดินทาง เกณฑ์การเดินทางเกณฑ์การศึกษาต่อนะคะโดดเด่นช่วงนี้วางแผนทางการเงินแล้วจะดีนะคะคุณมี เป็นนักวางแผนอยู่แล้วนะคะยิ่งวางแผนทางการเงินเงินจะใช้ยังไงใช้จ่ายแบบไหนแล้วจะไปในทิศทางที่ดีไม่วางแผนไม่ได้ในช่วงต้นเดือนกันยายนนะคะ ไพ่ใบที่3นะคะพระนางสุรัสวดีนะคะความสุขความสมหวังสติปัญญานะคะไพ่ใบนี้ดีมากนะคะเกี่ยวกับการเงินที่ดีนะคะความสุขจะสมหวังถึงแม้มันจะเครียดถึงแม้มันจะมีอุปสรรคแต่ว่าคุณจะเอาอยู่คุณจะจัดการได้คุณจะเอาตัวรอดได้ในเรื่องการเงินนะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะเป็นไพ่บ่วงอาจจะมีการติดขัดบางสิ่งบางอย่างนะคะถ้าคุณได้มีการเดินทางเพื่อไปปลดปล่อยหรือว่า เดินทางหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ย จะทำให้การเงินไปในทิศทางที่ดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ มันมีการติดบ่วงของเรื่องการเงินน่าจะมีค่าใช้จ่ายหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องจัดการนะคะก็ ถ้าวิธีการแก้หรอ วิธีการแค่ก็วางแผนนะคะเมื่อกี้ที่บอกไปถ้าวางแผนการเงินดีๆสิ่งที่ติดขัดอยู่ จะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ประมาณนี้เกี่ยวกับการเงินเนาะหมั่นสร้างบารมีสร้างบุญ ปล่อยนกปล่อยปลานะคะการเงินจะได้ หลุดพ้นจากการติดขัดนะคะปล่อยนกปล่อยปลานะคะในช่วงนี้ ขอพรพญานาคจะดีนะคะ ต่อไปนะคะเรื่องความรัก ชาวราศีมังกรนะคะปักแรกเดือนสิงหาคมความรักจะไปในทิศทางไหนนะคะขอไพ่3ใบนะคะ ไพ่ใบแรกชาวราศีมังกรความรักนะคะนี่คือไพ่มังกรขึ้นมาตอกย้ำนะคะถึงการวางแผนนะคะ วางแผนความรักวางแผนทางการเงินเหมือนต้องมีการวางแผนชีวิตในช่วงนี้นะคะปักแรกเนี่ยการเดินทางการศึกษาต่อโดดเด่นมากในช่วงนี้นะคะคุณอาจจะอยากเดินทางแต่มันก็มีความติดขัด อยากจะศึกษาต่อนะคะถ้าเดินทางจะเจอคู่นะคะมีเกณฑ์เจอคู่ที่เป็นชาวต่างชาติชาวเอเชียนะคะพวกเกาหลีญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ทางเอเชียนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะพระนารายณ์บรรทมศีลนะคะความรักที่ ในใครหลายๆคนอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อกับความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ชีวิตอยากจะเดินออกจากบางจุดที่รู้สึกแบบซ้ำๆเดิมๆวนลูปนะคะที่มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยเซ็งเบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะในใครหลายๆคนเนาะ ถ้าคนโสดเปิดใจนะคุณจะเจอคนที่ดีคนหนึ่งนะคะคนที่เกิดเดือนมกราหรือว่าคนที่เกิดเดือน ปีมะโรงนะคะไพ่ใบที่3นะคะทศกัณฐ์ออกรบนะคะความรักมันทำให้คุณวุ่นวายเนาะเรื่องปวดหัววุ่นวายใจคนโสดนะคะแนะนำให้โสดไปก่อนในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนนะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะต้องวางแผนชีวิตสักหน่อยวางแผนในความสัมพันธ์นะคะ เข้าทางธรรมจะดีนะคะหมั่นนั่งสมาธิสวดมนต์หรือว่าช่วงนี้ปลีกวิเวกสักหน่อย ตัดความรักออกจากวงโคจรในช่วงต้นเดือนนะคะแล้วคุณจะรู้สึกสงบขึ้นนะคะอ่ะและนี่คือดวงปักแรกเดือนกันยายนนะคะ ดูช่วงนี้อาจจะวิตกกังวลทั้งการงานการเงินแล้วก็ความรักเลยนะคะก็ขอให้คุณโชคดีในต้นเดือนนี้นะคะจริงๆแล้วนะคะคือไพ่ท่านว่า อาจจะต้องเข้าทางธรรมในช่วงต้นเดือนกันยายนนะคะอย่างเช่นนั่งสมาธิเดินทางสายบุญ ทำบุญ5วัด7วัดอะไรอย่างเงี้ยเราจะดีนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเข้าทางสายธรรมแล้วชีวิตความติดขัดไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักเนี่ย จากที่ติดขัดมันจะดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นหมั่นต่อบุญให้ตัวเองในช่วงเดือนต้นเดือนกันยายนนะคะชาวราศีมังกรนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ